ทีมเนี่ยได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับ
ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับ วันนั้นผมไปที่ทำงานของพ่อ ผมเห็นกับตา พ่อผมและเพื่อนๆ มีของพิเศษกันทุกคนเลย นี่อาบอล อาบอลมีไม้กายสิทธิ์ครับ โบกไปมาร่ายเวทมนต์ นั่น คนนั้นนามินครับ นามินเพิ่มพลังด้วยผ้าคลุมวิเศษ เท่ ต่อด้วย ดาบเลเซอร์ของน้าเจน พอดาบเลเซอร์ชี้ไปตรงไหน ดูที่จอสิครับหูทุกคนตาโตกันหมด ส่วนคนนี้ พ่อผมเอง ไปเลย พ่อผมมี นี่เลย ลูกโลกมหัศจรรย์ เอาไว้ชี้ทางสำรวจขุมทรัพย์ไปได้ทุกที
ทำอะไรอยู่ครับลูก
่ วาดรูปครับ
อุ๊ยลูกวาดพ่ออยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆ แล้ว พวกเขากำลังสร้างโอกาสให้ใครหลายๆ คนอยู่ครับ
ส่วนเอกสารที่เหลือเนี่ยผมขอนัดรับที่บ้านนะครับ
อาบอน วาดโอกาสให้ความฝันของพวกเขานั้นเป็นจริง
ขอบคุณนะคะ
น้ำมิ้นช่วยเพิ่มโอกาสให้คนที่ต้องการต่อยอดเส้นทางธุรกิจ
ดูทางนี้เพื่อที่จะขยายพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางโซนนี้นะคะก็
ณเจนกับเพื่อน
จากอาทิตย์ที่แล้วที่ให้ไป research เพิ่มมาเป็นไงบ้างคะ
ชี้โอกาสใหม่ๆจากบทวิเคราะห์ที่เฉียบคม ส่วนคุณพ่อ
สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงการลงทุน
ก็คอยนำทางสู่โอกาสการลงทุนที่กว้างไกล พลังของพวกเขาไม่ได้มาจากของวิเศษ แต่มาจากประสบการณ์และความมุ่งมั่น เพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน ห้าสิบ ปี Kiatnakin Phatra